สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราเอามาอธิบายการใช้งานรถเบื้องต้นนะครับกับเจ้า Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ tft นะครับ มีอะไรกันบ้างไปดูครับ ตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับกุญแจสองดอกนะครับผม กุญแจตัวรถนะครับจะเป็นกุญแจแบบ immobilizer หรือว่ากุญแจชิปนั่นเองนะครับผม ในส่วนของตัวเบ้ากุญแจนะครับผมการใช้งานนะครับถ้าบิดซ้ายนะครับผมจะเป็นการล็อกคอนะครับรถนะครับจะล็อกคอไปทางด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ถ้าบิดมาตรงกลางนะครับผมจะเป็นการเปิดเบาะนะครับหรือว่าเปิดเก๊ะนะครับผมแล้วก็ บิดสุดนะครับผมจะเป็นการเปิดตัวรถนะครับผมเปิดใช้งานตัวรถนะครับจะมีสวิตช์นะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นสวิตช์ปุ่ม off run นะครับผมเปิดปิดเครื่องยนต์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นปุ่ม multi function นะครับผมจะเป็นปุ่มโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดกด คลิกโหมดนะครับหรือว่าเปลี่ยนเมนูฟังก์ชันก็จะใช้ปุ่มนี้นะครับผมเป็นแบบสไลด์นะครับและแบบคลิกด้วยนะครับผม ถัดมาด้านล่างสุดก็จะเป็นปุ่ม start รถนะครับผม ถัดมาด้านซ้ายนะครับผม อ่าก็จะมีแตรมีไฟเลี้ยวนะครับผมในส่วนของตัว ด้านบนนี้ก็จะมีไฟพาร์ทให้ด้วยนะครับ ตบไฟสูงหรือไฟขอทางนั่นเองนะครับหรือว่าเปลี่ยนไฟสูงไฟต่ำ ก็ใช้งานได้ในสวิตช์เดียวเลยนะครับ เดี๋ยวต่อมามาที่หน้าจอนะครับผม มาที่หน้าจอนะครับผมตัวรถนะครับจะเป็นหน้าจอแบบ tft นะครับหรือว่าจอสีนั่นเองนะครับแต่อย่างแรกเลยที่อยากให้สังเกตนะครับคือไฟ immobilizer นะครับหรือว่าไฟกุญแจนั่นเองตัวรถนะครับผมจะมีไฟตัวนี้ติดอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ใช้งานมาแล้วแต่ถ้าสมมติว่าทิ้งไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมงโดยที่ไม่ได้ใช้งานรถเลยนะครับตัวไฟตัวนี้จะดับลงนะครับ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผม มาเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ มาสังเกตที่ไฟเซ็นเซอร์กันก่อนนะครับผมอย่างแรกเลยตัวนี้จะเป็นเกจน้ำมันนะครับผมสถานะน้ำมันเชื้อเพลิงน้อยนะครับผมอ่า ถัดมาปุ่มสีแดงเอ่อไฟสีแดงนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ Engine นะครับผมหรือไฟเครื่องยนต์นะครับสถานะน้ำมันเครื่องนะครับผมตัวนี้จะดับก็ต่อเมื่อสตาร์ทรถเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ต่อมาระบบเบรก เอ บี เอส นะครับตัวนี้จะดับก็ต่อเมื่อเคลื่อนไปข้างหน้าประมาณสิบเมตรนะครับผม หน้าจอนะครับ ด้านซ้ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นนาฬิกา ด้านขวาจะเป็นอุณหภูมินะครับผมจะเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับ ส่วนต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะครับที่ทำงานร่วมกับตัวเซ็นเซอร์เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนตรงกลางตัวเลขตรงกลางก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับ ในส่วนของตัว ระยะทางนะครับจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมระยะทางรวมนะครับในการใช้งานสามารถเปลี่ยนได้นะครับโดยการสไลด์ที่ปุ่มโหมดนะครับไปทางด้านขวา อ่าสไลด์ไปก็จะเป็น trip A นะครับผมจับระยะทางรวม trip A อันนี้จะเป็นเวลาในการขับขี่ของ trip A นะครับ ถัดไปอีกก็จะเป็น trip B อันนี้เวลาในการขับขี่ของ trip B นะครับผม รถสามารถจับ top speed ได้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ ถัดไปอีกก็จะเป็นค่า average ของตัวรถนะครับผมว่าตัวรถเนี่ยกินน้ำมันอยู่ที่กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นค่าแบตเตอรี่นะครับวัดโวลต์วัดแบตนะครับตัวนี้มีฟังก์ชันนี้มาให้แล้วนะครับ แล้วก็สถานะฟันเฟืองตัวนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับกดสไลด์ขวา ค้างไว้นะครับผม เพื่อเข้าไปดูฟังก์ชันภายใน ฟังก์ชันอย่างแรกเลยเมนูแรกนะครับแถบเขียวนะครับผม ตัวนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับโดยการสไลด์นะครับที่ปุ่ม multifunction กดปุ่มตรงกลางนะครับเพื่อเข้าไปที่เมนูด้านใน ตัวรถสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ก็คือตามภูมิประเทศนะครับผมที่ลูกค้าใช้งานนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ภาษาไทยได้หรือว่าจะเป็นภาษาอื่นก็ได้นะครับตามที่เมนูที่บอกไว้นะครับผมอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผม พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเมนูจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมให้เราทำการกดเมนูด้านล่างสุดเป็นปุ่มออกนะครับ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นเอ่อเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยนะครับผม เมนูต่อมานะครับก็จะตั้งค่าในเรื่องของนาฬิกา ตั้งค่าหน่วยหน่วยในที่นี้ก็คือหน่วยมาตรวัดความเร็วนะครับเป็นแบบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีการจับคู่กับมือถือได้ด้วยนะครับผม เมนูต่อมานะครับก็จะเป็น ไฟพื้นหลังนะครับผมไฟพื้นหลังเนี่ยก็สามารถปรับความสว่างได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนธีมนั่นเองนะครับผมจะให้เป็นธีมแบบสีขาวหรือสีดำนะครับผมอ่า หรือว่าจะตั้งเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกราฟิกนะครับผมก็คือรูปแบบนะครับของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับว่าจะให้แถบด้านล่างครับผมโชว์เป็น สถานะอะไรนะครับจะมีแบบเวสป้านะครับผมชื่อเวสป้าหรือว่าจะเป็นแบบวิสัยทัศน์นะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบพิกเซลนะครับก็สามารถเปิดลูกเล่นตัวนี้ขึ้นมาได้ ฟังก์ชันตัวการตั้งค่าก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับตัวหน้าจอต่อมานะครับเป็นการเปิดเก๊ะรถนะครับผมบิดกุญแจมาตำแหน่งที่หนึ่งนะครับผมอ่า จากนั้นกดลงไปนะครับ อ่า ในส่วนของตัวเก๊ะนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวช่องนะครับวางโทรศัพท์มือถือนะครับรวมไปถึงช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็มีเหมือนเดิมครับผมนะครับ Vespa จะทำตัวนี้มาให้ครับเปิดเบาะฉุกเฉินนะครับผมสามารถดึงออกได้เลยนะครับ ตัวเบาะก็จะทำการเปิดให้นะครับ เปิดเบาะขึ้นมานะครับผมนะฮะใต้เบาะนะครับก็จะมี U-box ไว้ใส่ เอกสารหรือว่าใส่หมวกกันน็อกนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงตัวนี้นะครับช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมตัวรถนะครับ สามารถจุน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดได้ที่เจ็ดลิตรนะครับผมแล้วก็น้ำมันที่เติมนะครับก็จะแนะนำให้เป็นเก้าสิบห้านะครับเบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับการเติมลมยางนะครับผมเราจะเติมหน้ายี่สิบหกหลังสามสิบนะครับผมถ้ามีคนซ้อนนะครับผมหรือว่ามีสัมภาระนะครับหน้าก็จะเปลี่ยนสเปคลมยางนะครับเป็นหน้ายี่สิบหกหลังสามสิบสามนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นการเข้าเช็คระยะ service นะครับผม การเข้าเช็คระยะนะครับเราจะเข้า ที่ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกก่อนนะครับผมหรือหนึ่งเดือนนะครับอันนี้จะเป็นรอบ run-in นะครับผมต่อไปก็เข้าเช็คระยะทุกๆ ห้าพัน กิโลนะครับหรือหกเดือนนะครับผมเพื่อรักษาคุณภาพตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีรับประกันคุณภาพให้ด้วยนะครับรับประกันอยู่ที่สามปีนะครับหรือว่า สามหมื่น กิโลนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวใช้งานการใช้งานต่างๆเนี่ยถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับติดต่อกลับมาได้ที่ทางเพจนะครับหรือว่าทางเบอร์โทรศูนย์บริการนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ